ริดสีดวงนี่เป็นโรคที่รักษายากแล้วมันจะทรมานมาก เป็นหนักจนถึงขนาดที่ว่ามันบวมเลยอ่ะ เป็นกลีบมะเฟืองอ่ะ ก็ประมาณสิบกว่าหัว พอถ่ายปุ๊บมันก็มีเลือดออกนะ เลือดออกทุกวัน คอหาดดำเลย ต้องนอนเลยเพราะว่าหน้ามืด หลวงพี่พระณัสนพงษ์อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นริดสีดวงมาตั้งแต่ตอนเป็นโยม ตอนนี้บวชมาได้ประมาณ สิบสอง พรรษาแล้ว ก็ตีซะว่า สิบหก สิบเจ็ด ปีที่เป็นริดสีดวง เริ่มจากอาการเราถ่ายยาก สองวันถ่ายทีเงี้ย คือดูแลตัวเองไม่เป็นอ่ะ อั้นอุจจาระ พอจะถ่ายทีก็ต้องเบ่ง พอเบ่งเบ่งมากๆปุ๊บ มันก็ทำให้มีเลือดออก ก็คือทำอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเป็นกิจวัตรเลยหลายๆปีอ่ะ ก็คืออั้นและเบ่ง พอเราจะถ่ายก็เบ่ง อั้นวันสองวันถ่ายทีเงี้ย คือถ่ายไม่ไม่เป็นเวลา ทำอย่างเงี้ย ทำเป็นกิจวัตรมา หลายหลายปี ห้าปี สิบปีเงี้ย จนมันเกิดโป่งพอง ดำเนินชีวิตมาเรื่อย จนมันเป็นหนักขึ้น ช่วงมาบวชเนี่ย ก็คือเหมือนกับเรานั่งสมาธิเยอะ นั่งวันหนึ่งหกเจ็ดชั่วโมงเงี้ย มันก็เหมือนกับเลือดมันไม่ มันไม่เดินหรือมันยังไงเนี่ย ก็คือมันทำให้เป็นเยอะ มันก็เริ่มขึ้นทีละสองหัวสามหัวแล้ว เป็นอย่างเงี้ยมาประมาณเจ็ดแปดปีอ่ะ ก็ไม่ได้รักษาจนจนมันไม่ไหวแล้วอ่ะ จนนั่งไม่ได้คราวนี้มันบวมตลอด บางบางวันก็นั่งไม่ได้ทั้งวันเลย แล้วก็เลย ก็เลยเริ่มเริ่มหาวิธีการรักษา เริ่มกินยาถ่ายก็ไม่หาย เพราะว่ามันเป็นไปแล้วอ่ะ เป็นริดสีดวงไปแล้ว แล้วพอกินยาถ่ายมันก็ไม่หาย มันถ่ายทีก็อักเสบที พอถ่ายปุ๊บมันก็มีเลือดออกนะ เลือดออกทุกวัน พอเลือดออกทีก็หน้ามืดจะมึนหัวไปหมดเลย มันเดินเดินก็เจ็บ นั่งก็เจ็บ เราก็จะนอน นอนนอนก็นอนก็มึนหัว มันเวลาปวดเจ็บมากๆ มันจะมึนหัวไปหมดเลย มันขึ้นหัว มันเหมือนเป็น มันเป็นจุดรวมของประสาท กระตุ้นไปกระตุ้นที่ท้องทำให้อยากถ่ายตลอด พออยากถ่ายตลอดพอเราเข้าห้องน้ำไปถ่ายก็ไม่ออก แต่มันก็จะปวดอยู่งั้นมันจะตุยอยู่งั้นแหละฉันข้าวก็ฉันไม่ลง แล้วมันก็อยากจะถ่าย แล้วเวลาเราปวดฉี่ก็ฉี่ไม่ออก เพราะว่ามันเหมือนแบบมันไปปวดไปเจ็บตรงนั้นอ่ะไปเจ็บตรงก้นอ่ะ เป็นหนักจนถึงขนาดที่ว่ามันบวมเลยอ่ะ เป็นกลีบมะเฟืองอ่ะ ก็ประมาณสิบกว่าหัว ป้ายยาแล้วมันทำให้หัวที่ดวงหลุดออกมา เหมือน เหมือนเราซีมามาทา ให้ ให้มันไปกัดเนื้อ ให้เนื้อมันสร้างเนื้อใหม่ แล้วก็ดันหัวที่ดวงค่อยๆดันออกมา มันหลุดมาประมาณเจ็ดหัวแล้ว ถามว่าเจ็บไหมเจ็บ ก็เจ็บมาก แต่ว่าหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยังเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หลวงพี่ต้องบินไปประเทศอินโดนีเซีย พอตอนไปอยู่อินโดนีเซียไปเจอของแสลงอ่ะ มันยังอักเสบอยู่เงี้ย ของแสลงปุ๊บมันเลยขึ้นเลย ตอนนั้นอ่ะขึ้นมาเป็นแข็งๆเลยลูกเจอประมาณเจ็ดหัว ข้างในนะ ข้างในประมาณห้าหัว ข้างนอกประมาณสองหัวถึงสามหัวที่เห็น ก็ไม่อยากไปรักษาที่นู่นหรอกเพราะมันเจ็บมาก ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเดินยังเจ็บเลย เดินยัง เดินพอเดินแล้วมันไม่สง่างามแล้วก็พอพอเวลานั่งถ้านั่งนานๆเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีเบาะนี่นั่งไม่ได้เลย เหมือนแบบพอไปกดทับมันนะก็ทำให้เกิดอักเสบขึ้นมาเนี้ยมันก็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 จะปวดทั้งวันเลยพอปวดถ้าปวดวันไหนอักเสบมากปวดมากก็จะขึ้นสมองเลย ขึ้นสมองมันก็จะมึนหัวไปหมดเลยพอถ่ายปุ๊บมันก็มีเลือดออกนะเลือดออกทุกวันคอหาดดำเลยคำนวณแล้วเป็นถ้วยอ่ะเป็นถ้วยอ่ะถ้าแก้วก็ประมาณครึ่งแก้วกว่าถ้าวันไหนครึ่งแก้วกว่านี่ก็ต้องนอนเลยเพราะว่าหน้ามืด มันจะแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นหน้ามืดบางทีหน้าซีดก็คือเราเสียเลือดตลอดทุกวันเนี่ย แล้วก็ได้มาเจอทางดร.ภัทรได้ลองยาของดร.ภัทรลิซซี่ไมโนซ่าเทอร่ามาช่วยแก้ลดอักเสบเคสมาช่วยการขับถ่ายพอวันที่สองปุ๊บที่บวมเนี่ยยุบเลย หลวงพี่ก็เลยเฮ้ยยาตัวนี้ ท่าทางจะดีเพราะว่าชุดแรกอาการบวมอาการอักเสบมันลดลง หลวงพี่ก็เลยลองขอสมัครเข้าโครงการกับดร.ภัทรท่านก็ตอบรับมา อันนี้ก็เริ่มฉันยาต่อเนื่อง อาการอักเสบก็ดีขึ้นยาแก้ปวดไม่กินก็ยาแก้ยาของดร.ภัทรอ่ะช่วยช่วยให้แก้ปวด พอเวลาถ่ายปุ๊บมันจะปวดพอพอถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็กินยามันก็จะดีขึ้นพอกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยปุ๊บ มันก็ดีขึ้นนะประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนรู้สึกว่าแผลมันดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นการพอ พอเวลาเราถ่ายปุ๊บมันโป่งปุ๊บแล้วมันก็หดตัวไวที่มันบวมมันยุบเข้าไปแล้วอ่ะเก็บเข้าไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อาการดีขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวยาของดร.ภัทรเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับเพราะว่าพอกินปุ๊บมันจะไปสามารถลดการอักเสบได้อย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเพราะจากที่สังเกตเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยพอก็เจ็บแผลใช่ป่ะ พอ ฉันยาไปปุ๊บดีขึ้นเลยแล้วก็เพนเนี่ยพอเพนฉันปุ๊บตอนนี้นั่งได้เลย ปกติถ้าไม่งั้นเรายันบ่ายสองบ่ายสามอ่ะขนาดหลวงพี่เป็นหนักๆนะยุบยุบแบบเห็นได้ชัดเลยอาการเจ็บลดลงเวลาถ่ายเลือดไม่ออกจากที่สังเกตนะทุกวันนี้ก็สบายเลยก็นั่งนั่งสมาธิได้ปกติ ทำกิจวัตรกิจกรรมได้ปกติหลวงพี่ว่ายาดร.ภัทรเป็นตัวเลือก ที่ดีเพราะว่า สังเกตแล้วพอลอง ชุดหนึ่งชุดสองชุดสองเห็นผลเลย อาการปวดอาการบวมยุบเลยอย่างเห็นได้ชัด ก็น่าน่าจะลองไปปรึกษาหรือว่าลองไป ให้ท่านแนะนำดู ยาสมุนไพรตัวเนี้ย จากที่ลองเนี่ยเพราะหลวงพี่ลองมาหลายตัวแล้ว แล้วเป็นมาเป็นมาเยอะสิบกว่าปีแล้ว ตัวเนี้ยเห็นได้ชัดเลย คือพอ เราเราเป็นมาเป็นสามสี่ปีบวมมาตลอดเลยเนี่ยเจ็บมาตลอดเนี่ยพอเจอแค่กินแค่สองครั้งอ่ะ หายปวดและยุบอย่างเห็นได้ชัดเลยก็อยากฝากไว้ลองให้ลองติดต่อทางดร.ภัทรดูได้ จากที่พี่ลองพี่หลวงพี่ว่าโอเคครับ